ช่วงแอบแทงข้างหลัง
วันสบายๆของคุณส่วนใหญ่คุณจะมาที่นี่
ใช่ที่ Flow House Bangkok ครับจริงๆอยู่
อ๋อ
A Square ตรงข้างๆช่องสามเนี่ยมองไปก็เห็น
ใช่
อ๋อนั่นไงช่องสามอยู่นี่เอง
คืออะไรก็ได้ที่ที่ทำ
ที่ใกล้
ที่อยู่แล้วเห็นลานจอดคอปเตอร์เนี่ยผมจะอุ่นใจพี่
เนาะ <laughs> บ้านก็ต้องใกล้อัน
อ๋อเหรอ
ใช่
นี้ก็ต้องใกล้อืม
บ้านเนี่ยคอปเตอร์คอปเตอร์ก็จะบินผ่านเส้นเส้นบ้านผมเส้นคอนโด
อุ่นใจอุ่นใจ
ซึ่งซึ่งเราจะได้ยินเสียงอ๋อหอมาแล้วรีบออกจากบ้าน
เออโอเค
หรือว่าอะไรเงี้ยมีอะไรด่วนเรียกไปไปได้เลย
มันก็เหมือนกับการออกกำลังกาย
ใช่เป็นการฆ่าเวลาด้วยออกกำลังกายด้วย
อ๋อไหนไปดู
เออ
มีคนบิ้วคุณไหมหรือว่าคุณชอบเองโดยส่วนตัวหรืออะไรยังไง
คือ คือผมเห็นมานานและตั้งแต่สร้างเลย
อ่า
แล้วก็ไม่กล้าเล่น
มันคืออะไรเนอะเออ
กลัวล้มระเนระนาดกลัวหน้าแตกแต่ถ้า
เออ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 
มีมีเพื่อนผมเชื่อว่าอยู่เพราะว่ามันชอบมาเล่นกลางวันแต่ผมมาชอบเล่นกลางคืน
อ๋อ อ๋อ
ไม้ตรงนี้เขาแบบเป็นผู้ชายฉันชอบมากผู้ชายถอดเสื้อถอดแสงเล่นกันเนาะ
ผมว่าผมว่าเดี๋ยวพี่จะต้องชอบอันนี้เพราะว่าถ้า
จริง
นั้น
ถ้านั่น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 
นั่นผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลยหนู
ไปไปไป แพ้ซิกแพคเนอะ
ผู้ชายมานี่
ๆโอ้ยหน้าคุณคุณน่ะ
โถ่เอ้ย โอ้ตายมามาโอ้
โอ้โห
ร้อนจังวัน
มดดำ
นี่แหละคนที่คนที่บิวผม
โทษครับ
อ๋อเหรอ
สรุปเป็นคุณอาร์ตสัจกาเปลี่ยนชื่อยังนี่เปลี่ยนชื่อยัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับ
แล้วคุณไปสนิทสนมอีท่าไหนเป็นคนบิ้วให้คุณกิตมาเล่น
เออ
ก็จริงๆก็รู้จักกันมาไปตามงานเจอมันต้องรู้จักมันนานมากแล้วแล้วก็บอกว่าพอดี มีจังหวะว่าแบบว่าเอ้ยดูเขาแบบ
อยู่ใกล้ช่องสาม
น่าจะมีใช่มีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าเป็น outdoor outdoor อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยลองชวนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ไม่คิดว่าจะติดนะเนี่ย
แต่ ชวนนั้นชวนนั้นมากชวนแบบหลายรอบมากแล้วแบบ
ใช่ ชวนตั้งสี่สามสี่เดือนนะ
กลัว
กว่าจะมาใช่
เรากลัวหน้าแตกกลัวล้มกลัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกลัวดำ
ใช่
กลัวดำแกดำอยู่แล้วหรือเปล่าวะ
ก็กลัว
มันคงไม่ดำกว่านี้แล้วหรือเปล่า
กลัวดำนี้ไม่น่ากลัวแล้วนะ
กลัวเพิ่มอ่ะก็ดู
เออ
กลัวระยะสุดท้ายเขียว
มันเล่นดิ ดูเล่นสะดำเลยอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมสีไม่ได้ดำครับ
ใช่ขาวมากเลย
ก็ยังดำเลยเพราะว่าคือมาเล่นตอนกลางวันนะครับมันจะสนุกกว่า
ความสนุกมันมันอยู่ที่ตรงไหนอะ มันดูเหมือนมีระยะแค่นี้เองอะ
มันท้าทายตัวเองคือเราต้องประคับประคองไม่ให้ตัวเองเนี่ยล้ม balance ให้อยู่ให้นานที่สุดแล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆคือผม
ท่ายากนะ
ผมดันโชคดีที่แบบวันแรกวันแรกก็ยืนเองได้เลยไง
อ๋อเหรอ
มันก็เลยมันก็เลย
เอาใหญ่เลยป้ายอะไรอย่างงี้
มันก็เลยอยากต่ออยากต่ออย่างเงี้ย
เอางี้คุณจะลงไหมคุณจะเล่นไหม
ไม่ลง
เฮ้ยมด
ฉันส่งอาร์ตลงแทน
อ๋อก็ขอเฝ้าดู
ขอเฝ้าดูอาร์ตอันไหนคุณลองขึ้นไปเล่นให้เราดูหน่อยคุณอาร์ต
ผู้ชายเออเออกิดให้กิดไปเปลี่ยนชุดด้วยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนขอออกตัว ขอออกตัวก่อนว่าดูอาร์ตแล้วอย่ามาเปรียบเทียบฝีมือกับผมผมแค่เป็นอดิเรกเฉย
ไปกิดเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ
นั่นไงนั่นไง เอาละเปลี่ยนชุดเอาถอดเสื้อสิ
ฮะ
ถอดเสื้อสิ
มันไม่จำเป็นเว้ย
ไหนดูหุ่นหน่อยสิ
ไม่เอา
แกนำจุกไหนไหนไปเล่นฟิตเนสทุกวันไหนดูสิ
ไม่มี มันไม่จำเป็น
สงสารเขา
มันไม่จำเป็นที่จะต้องคนหุ่นดีแล้วมาเล่นเข้าใจป่ะ
แต่ขอจับขอจับเขา
หุ่นไม่ดี
ไม่
ก็เป็นคนมีกล้ามเนื้ออยู่แล้ว
ไม่หรอกมันไม่ไม่
ไม่เหมือนของพวกเรา
คือตอนแรกที่ประเด็นหนึ่งที่ไม่กล้าเล่นเพราะไอเนี่ยมันถอดเสื้อแล้วแบบโหหุ่นขนาดนี้
เอ อ
แล้วแบบเราอย่างนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่กล้าโชว์แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นบ้างดูดิเขาก็ใส่เสื้อเล่นกัน
ไม่นิสัยไม่ดีทำให้คนอื่นอาย
เออ
ดีแล้วดีแล้วให้มันตอบบ่อยๆดีแล้ววันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากที่
เปล่า
เออพูดเล่นนะขอบคุณนะค
อุตส่าห์แบบว่า
ยินดีมากครับ
ะ
นะฮะ
ดีใจด้วย
ขอบคุณคุณกฤต
ครับผม
นะขอให้แบบรายงานข่าวบนท้องฟ้าให้เราเห็นอยู่นาน
ใช่
ขอบคุณมากแล้วฝากติดตามด้วย
ใช่ขอบคุณค่ะ
ๆเออคุณ
รายการรายการ
ตู้ปนข่าวสามใครมีเรื่องร้องเรียนนะครับร้องเรียนไปได้เลยนะครับที่ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม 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 หนึ่งเราเป็นตัวกลางแล้วก็ติดตามมันได้บ่ายโมงจันทร์ถึงศุกร์นะฮะถึงบ่ายสองที่ช่องสาม
ค่ะ
เอส ดี ครับ
อืม
มาแล้วฮะเอาละครับท่านผู้ชมฮะหมดเวลาแล้วครับสำหรับตีท้ายครัววันนี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเราจะไปบ้านใครติดตามกันให้ดีๆ
ใช่ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะจบภาพด้วยคุณกิตโชว์ท่ายากให้ดู
เป็นคนใช้ขวานกว้างมากเลยนะ
ให้บอกใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ทีมงานเลือกเลือกส้มมาใหญ่กันมั้งวะ
เออใหญ่ไปปะวะ
เลือกลูกเล็กหน่อยเนาะ
หนึ่งสองสาม
ว้ายมันกินไม่ได้ยังไงวะแกยัดได้จริงๆเหรอกิต ว้าย
ไม่แกมันมันมันไม่ได้นะเว้ยหายใจไม่ออกเลยนะพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กิน